สวัสดีค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งคลิปค่ะ วันนี้ก็หนาวสุดๆค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ หนาวจนเสียงไม่มีแล้วค่ะ -24 25 องศา โอ้ยหนาวสุดๆเลยค่ะ คุณตากับยายสนก็นี่แหละค่ะ ออกจากบ้านไม่ได้เลยวันนี้
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่
เกือบจะอาทิตย์แล้วค่ะหนาวอยู่แบบนี้แหละค่ะ
ฟินแล
อยู่ในบ้านก็ต้องวอร์มร่างกายค่ะ
นด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
ต้องใส่ชุดกันหนาวอยู่ตลอดเวลาแม้แต่หมวกก็ถอดไม่ได้ค่ะ
สีสันสวยงาม
ก็นี่แหละค่ะ หาอะไรทำอยู่ในบ้านถ้าไม่งั้นก็
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
ไม่ไหวเนาะค่ะ เพราะว่าพวกเราเคยออกกันแทบทุกวันเนาะค่ะ
ฤดูกาล
ช่วงนี้ไปหาปลาก็ไม่ได้คุณตาก็อยู่หน้าเตาผิงอยู่แบบนี้แหละค่ะ
และวัน เวลา
หนาวมากนี่แหละค่ะชีวิต
เก็บเห็ด เข้าป่าอย่างสุขใจ
ที่อยู่ต่างแดนเนาะค่ะ
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
พวกเราก็อยู่ได้กับเตาผิงค่ะ ในซุ้มความผุนนะคะถามว่าเสียบไหมเสียบค่ะแต่เอาไม่อยู่เลยค่ะ
ตกตารักในการผจญภัย
นี่คุณตาก็ไปออก
เข้าป่าเข้าใจ
ไปเอา ไปรษณีย์ค่ะ
ยายเข้าใจไออุ่น
ตู้ไปรษณีย์จะอยู่ตรงฝั่งนู้นนะคะ จะมีเป็นแถวๆเอาไว้ให้ คุณตาก็ออกไปเอาไปรษณีย์ เดี๋ยวเรามาเปิดซองไปรษณีย์กันว่าเป็นซองอะไรค่ะ คุณตาก็เข้ามาแล้วค่ะ หิมะขาวโพลนที่หลัง เคาะออกก่อนสิคุณตา หิมะเต็มหลังอยู่นะ ยายสนก็บอกว่าออกไปก่อนออกไปก่อนให้ไปเอาหิมะออกก่อนถึงค่อยเข้ามา
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล และหลงรัก เรื่องราวผจญภัย
ไม่งั้นก็จะมาละลายเป็นน้ำเปียกเต็มอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
ร่วมทุกข์ ร่วมสุข ร่วมปันใจ
ต้องไปเคาะออกก่อน
เข้าป่าเข้าใจ
ถึงค่อยเข้ามาเนาะค่ะ อย่างพวกรองเท้าพวกอะไรอย่างกันนั้นพวกเราก็จะใช้ไม้กวาด
หลงรักกลิ่นอายฟินแล นด์
กวาดออกก่อนค่ะ
ดินแด
ไม่งั้นก็จะเข้ามาในบ้านก็มาละลายเปียกแฉะอยู่ที่ในบ้านค่ะ
น ที่อบอุ่น งดงาม
พวกเราจะเป็นประตูสองชั้นอันนี้จะเป็นทางลงค่ะ
ฟินแล นด์
ทางลงห้องซาวน่านั่นเอง
ดินแดนแห่งรักงดงาม
คุณตาก็เอาถังเข้าไปไว้ถังขี้เถ้านั่นเองค่ะ คุณตาก็จะมาเปิดซองไปรษณีย์ดูว่าเป็นซองอะไร คุณตาบอกว่าเป็นซองจากไอ้นู่นค่ะ จากโรงพยาบาลที่ยายสนไปเจาะเลือดตรวจเอาไว้นะคะ อันนี้แหละค่ะ เตาของพวกเราก็แสงไฟก็ดับก็มอดลงแล้วค่ะ พอแสงไฟเขาดับเขามอดลงอย่างกันนี้ เราจะทำแบบไหน เดี๋ยวคุณตาก็จะมาเคลียร์ให้ว่าเหลือแต่ขี้เถ้าเนาะค่ะ ดูอุณหภูมิดิค่ะ ที่หลอดแก้วอันนี้นะคะ อันที่เห็นเป็นหลอดแก้ว อันนี้จะเป็นวัดอุณหภูมิอยู่ข้างนอกนะคะ ว่าอุณหภูมิติดลบขนาดไหนพวกเราก็จะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ ก็อยู่กันบ้านเล็กๆ หลังเล็กๆ อยู่ที่นี่บ้านหลังใหญ่ไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าค่าไฟแพงแล้วอีกค่าใช้จ่ายปลูกบ้านสร้างบ้านก็แพงค่ะ เห็นแกลลอนไหมคะสีแดงๆ อันนั้นเป็นแกลลอนตกเบ็ดตกปลาเรานั่นเองค่ะ อันนี้เป็นคันเบ็ดค่ะ แกลลอนบ้านเรานั่นแหละค่ะ อันนี้แกลลอนเขาใส่ของที่ร้านอาหารเนาะค่ะ มายายสนก็เอามาจากร้านอาหาร คุณตาก็มาเจาะแบบนี้ก็ใส่อุปกรณ์ไปตกเบ็ดตกปลานั่นเองค่ะ ต้องเอามาไว้ใกล้ๆเตาผิงค่ะทำไมถึงเอามาไว้ใกล้เตาผิง เวลาเราไปตกเบ็ดตกปลา มันเปียกน้ำมานะคะ มันตันนะคะ มันเป็นน้ำแข็งตัน อันนี้เตาผิงอันนี้เนาะค่ะ จะสกปรกหน่อยเด้อค่ะ ก็ขอโทษขออภัย อันนี้ก็กร่อนหมดแล้วค่ะ เพราะว่าฤดูหนาวนี่จะสุมไฟติดต่อกันยาวนานมาก อันนี้ก็จะเป็นช่องค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นปูนช่วงข้างบนเนาะค่ะ พวกเราพอไฟมันดับลงอย่างกันนี้คุณตาจะปิดช่องตรงนี้ไว้ครึ่งเดียวนะคะ อย่าปิดหมดนะคะ ถ้าปิดหมดเดี๋ยวเตาจะระเบิดค่ะ ปิดหมดเดี๋ยวเตาจะระเบิดต้องเหลือเอาไว้ครึ่งหนึ่งค่ะ ตรงนี้ก็ปิดหมดค่ะ ถ้าไม่ปิดตรงนี้เดี๋ยวมันจะออกไปหมดนั่นเองค่ะ อันนี้ตรงนี้จะเป็นช่วงที่ว่าขี้เถ้าเขาร่วงลงมาที่ว่าเราตักเวลาเขาเต็มเราก็จะตักเอาตรงนี้ออกไปเททิ้งนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะ เราก็อยู่วิถีบ้านๆแบบคนชนบท อันนี้ก็เป็นที่ตักขี้เถ้านั่นเองค่ะ เราก็จะตักออกไปทิ้งในเมื่อมันเต็มแล้วค่ะ เตาก็กร่อนหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวนู่นละค่ะ ถึงค่อยมาทำกัน ซ่อมแซมกัน โอเคนะคะยายสนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ